สวัสดีครับ ผมชื่อพนัสพงค์ เขื่อนควบครับ อายุ สี่สิบสาม ปีแล้วครับ จบการศึกษาจากมหาลัยแม่โจ้ครับ ทางด้านเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำครับผม พอจบมาก็ไปทำงาน ที่ ซี พี ครับทำพวก ทำปลากระพงขาว เพาะปูม้า แล้วก็มีทำโรติเฟอร์ high density แล้วก็ตอนช่วงหลังๆก็ไปทำ ระบบบำบัดน้ำที่ใช้เลี้ยงสัตว์น้ำแบบปิดก็คือเลี้ยงแบบน้ำแน่นสูงครับ แล้วก็ตัดสินใจลาออกจากงานมา ทำฟาร์มอยู่ครับชื่อฟาร์มหลังดอยฟาร์มครับผมที่ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านบะป่วยครับอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนครับผม เป็นศพกเครือข่ายนวัตกรรมประมงครับปีปีนี้ปีหกแปดครับผม กิจกรรมในฟาร์มเนี่ยตอนนี้ผม ทำเพาะเพาะพันธุ์ปลาเป็นหลักนะครับมีบ่ออยู่ บ่อที่เป็นบ่อประมาณสักสิบสองคิวเป็นบ่อพื้นดินครับแล้วก็ปูด้วยผ้ายาง สิบห้า มิลมีจำนวนสิบบ่อครับผมแล้วก็มีบ่ออนุบาลที่เป็นบ่อ เอ่อเป็นบ่อปูนอยู่ประมาณเอ่อสิบบ่อ ครับผมแล้วก็มีบ่อพีบ่อขนาดเล็กความลึกประมาณ สามสิบเซนกว้าง สามจุดเจ็ด เมตรยาวเจ็ดเมตรครับผมอันนี้เอาไว้อนุบาลปลาที่หลังจากที่เราเพาะจากบ่อบ่อปูน ครับผม ปลาที่ทำ ก็จะมีกดเหลืองมีชะโอน มีปลานิลปลาทับทิม แล้วก็มีปลาปลาเกล็ดสีอื่นเป็นพวกตะเพียนยี่สกนวลจันทร์เนี่ยอันนี้แล้วแต่ว่าเราจะเราหาข้อแม่พันธุ์ได้หรือเปล่าที่เป็นปลากดเหลืองกับตัวนี้เป็นปลาดุกนา เป็นสองสองตัวนี้จะทำเป็นปลาเนื้อ ครับผมก็จะมีอยู่ประมาณสองบ่อ ซึ่งซึ่งไว้ทำเป็นตัวอย่างให้เกษตรกรที่ผู้สนใจมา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 จัดการว่าอยากจะรู้ว่าเลี้ยงยังไงต้องทำยังไงบ่อประมาณไหนคุ้มทุนเป็นยังไงบ้างนอกจากนอกจากปลาที่เป็นปลาเศรษฐกิจหรือปลาเนื้อทั่วไปแล้วเนี่ยลูกพันธุ์ปลาแล้วเนี่ยก็จะมีพวกกลุ่มปลาสวยงามที่ทำอยู่ ก็จะมีหางยูง ประมาณสองสามสายพันธุ์พวกปูเลสปูโกทักซิโดโค่ย วิธีการทำตลาดของผมเนี่ย ก็จะขายในกลุ่มปลาสวยงาม นะครับปลาสวยงามก็จะขายในกลุ่มปลาสวยงามซึ่งใน Facebook ครับจะมีปลาสวยงามด้วยแล้วก็จะมีกลุ่มของผู้เลี้ยงปลาทั่วไป อ่าถ้าผู้เลี้ยงปลาทั่วไปก็จะขายในใน Facebook เช่นกันซึ่งซึ่งจะมีกลุ่มของเขาอยู่ เราก็จะถ่ายรูปแล้วก็บอกไซส์บอกขนาดแล้วก็โพสต์เข้าไปในในในกลุ่มนั้นมีใครสนใจก็จะติดต่อมาหรือ จะให้ไปส่งให้ขนส่งทางไกลใส่ลังโฟม ส่งเครื่องบินไปทางทางต่างจังหวัดหรือว่าภาคอื่นๆเนี่ยครับก็จะก็จะส่งได้ถ้ามีลูกค้าบางคนอยู่ใกล้ก็จะมารับเอง มารับเองที่ที่ฟาร์มแล้วก็ก็จะเดินดูฟาร์มก็ส่วนใหญ่ก็จะเชิญให้ลูกค้ามาที่ฟาร์มเพราะว่าลูกค้ามาที่ฟาร์มเนี่ยก็จะเห็นวิธีการเห็นพันธุ์ปลาเห็นเห็นความแข็งแรงของปลาตอนที่ตอนที่เขามารับที่เนี่ยมันเป็นจุดเด่นอย่างนึงว่ามันจะมีข้อดีตรงว่าปลาไม่อยู่ในถุงนานเวลาไปถึงบ่อลงบ่อเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีปัญหาเรื่องตายระหว่างการขนส่งหรือว่าตายหลังจากการลงไปเลี้ยงแล้วเนี่ยอันนี้คือเป็นข้อดีลูกค้าแบบชมบ่อยมากครับผมหลังจากที่เข้าเครือข่ายของทางด้านการประมงแล้วเนี่ยก็ได้เงินสนับสนุนเพิ่มได้เงินสนับสนุนมาอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเงินส่วนนี้จะเอาไปปรับปรุงในส่วนของที่การปูการกบเขียดเข้าไปไข่ในบ่อแล้วก็ มันจะมีอีกช่วงนึงที่มีนกเข้ามากินปลาในช่วงในช่วงอนุบาลช่วงต้นเนี่ยเราก็จะทำเป็นกันนกไปด้วยเลยครับไปทำเป็นโรงเรือนค่อนข้างค่อนข้างที่เป็นมาตรฐานซึ่งการลงทุนครั้งเดียวเนี่ยสามารถอยู่ได้อีกเป็นสิบปีและใช้เงินให้เป็นประโยชน์มากที่สุดครับผม ขอขอบคุณนะครับประมงอำเภอป่าซางครับกลุ่มพัฒนาและส่งเสริมอาชีพการประมงสำนักงานประมงจังหวัดลำพูน ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและกิจกรรมพิเศษกรมประมงนะครับที่ให้เงินสนับสนุนเพื่อนำมาปรับปรุงฟาร์มให้เป็นที่สามารถเผยแพร่ให้เกษตรกรผู้สนใจหรือว่าผู้สนใจในการเลี้ยงสัตว์น้ำ มามาศึกษาดูงานและไปพัฒนาเป็นอาชีพต่อไปครับขอบคุณครับ